วัยรุ่นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทั้งโลกอะค่ะ คงไม่มีเด็กเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะที่จะได้มีโอกาสทำงานตั้งแต่เด็กอะค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนทำงานค่ะ พอเราซื้อเสื้อเนี้ยมันสวยมาก มันสวยมาก แต่มันแพงนะ กว่าจะได้มามันยากมากเลยแบบมันเหนื่อยอะค่ะ เวลาหาเงินนะคะ เงินเหลือที่เหลือก็เก็บเผื่อไปเรียนตรงเรียนต่ออะไรเงี้ยในอนาคตในยามจำเป็นนะคะ บางครั้งฉันก็มานั่งคิดว่าเพื่อนจะทำอะไรกันอยู่อะแบบเขาเรียนหนังสือกันอยู่ตอนนี้แต่ฉันมานั่งว่ายน้ำอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ย กินชานมไข่มุกเป็นสิ่งที่วัยรุ่นทำกันไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชาร์เลท วาศิตา แฮมเมนาวค่ะ จำความได้ก็คืออยู่ในกองถ่ายอยู่ในแบบอยู่ในวงการบันเทิงแล้วอะค่ะ ยิ่งเวลาได้เล่นละครเราเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้อะค่ะแล้วรู้สึกไม่ต้องพยายามที่จะแบบพยายามที่จะสวย พยายามที่จะเป็นเด็กที่น่ารักแบบที่ใครต้องการมันเหมือนเราได้ express เป็นตัวอื่นด้วย แล้วก็ได้มีความเป็นตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วชาทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนไม่รู้ว่าไปชอบมันตอนไหนอะไรเงี้ยชาก็รู้สึกดีนะคะที่ที่เราได้รู้ตัวเองตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ มันทำให้เราได้เห็นอนาคตตัวเองว่าเราจะไปทางไหน ส่วนที่ฉันรู้สึกว่าสนุกที่สุดเวลามาถ่ายละครคือพี่ๆทีมงานทุกๆคนเบื้องหลังอะค่ะฉันรู้สึกว่านั่นคือจุดที่เราต้องอยู่กับเขาไปนานมากเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สบายใจไม่อะไรเงี้ยมันจะอยู่ยากแต่พี่ๆทุกคนแบบ take care เราดีทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่ลำบากที่จะทำงานนะคะไม่ลำบากใจที่จะต้องแสดงอย่างนู้นแสดงอย่างนี้ต่อหน้าพวกเขาหรือว่าแบบต้องทำงานร่วมกับเขาอย่างเงี้ยเขาทำให้รู้สึกสบายใจ มันทำให้ฉันสนุกทุกครั้งที่จะไปแบบเจอทีมงานดีๆ เจอพี่นักแสดงทุกคนที่ดีอะค่ะ
ไอ้นี่รับจ็อบเป็นฝ่าย art ด้วยเหรอ
นี่นี่เป็นอ่าเออใช่เป็น พี ดี ค่ะ ก็คือ Production Design นี่จะเป็นหัวหน้าทุกๆคนเลยนะคะ
อืม
ที่เป็น Art Director แต่ว่าชายเป็นหัวหน้าเขาเดี๋ยวจะสั่งเขานะคะเนี่ยทำงาน
อม อ๋อ <laughs>
นี่ค่ะ
พี่ๆเขามาบอกว่าหนูอยู่กองหนูชอบเต้น
บ้า
จริงไหม
บ้าฉันเป็นคนเรียบร้อยค่ะหนูไม่
อ๋อเขาบอกว่าเราชอบเต้นเวลาอยู่ในกอง
เอ้ยเขินอ่ะ
อ๋อ
เอาเลย ทำท่าแม่งจริงอ่ะ ทำท่าแม่งจริงอ่ะ
Okay.
<laughs>
เฮ้ยอย่าทำเล่นดิ
อันนี้ก็บิว
นี่นี่
นอกกองเลยว่ะเฮ้ยพี่เขาหันมาอย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไรวะ
<laughs> นี่แล้วพรุ่งนี้จะมีเราได้เต้นกับเขาไหมพรุ่งเนี้ย
พรุ่งนี้ลำบากมากเลยค่ะผมขาว
เอาเหรอ
ขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่
<laughs> เราไม่ได้เต้นกับเขาใช่ไหม
แต่ได้เต้นค่ะแต่ว่า
อ๋ออืม
พวกแบบท่าเต้น
อืม
ไม่ใช่ อันนั้นอย่าไปนับ
ขึ้นแบบปุ้ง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 
ไม่ อันนี้ตอนผมขาวไม่ได้เต้นนะ ได้เต้นกับผมข้างเนี่ย เอ๊ะ
เรามีปาร์ตี้ทุกๆเกือบทุกๆด่านเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ
การแสดงคือชีวิตที่สมมุติสำหรับชานะคะชารู้สึกว่ามันก็คือชีวิตหนึ่งชีวิตอะค่ะแต่แค่มันอยู่ในเรื่องที่สมมุติการแสดงคือการที่เราไม่จำเป็นต้องแสดงอะค่ะส่วนมากเขาจะใช้คำว่าแสดงอย่างธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่งชาว่าถูกต้องนะคะเรา คนมันกินข้าวมันก็กินปกติอะไรเงี้ยมันไม่ต้องแบบ
ต้องต้องต้องกินให้สวยไหมล่ะต้องกิน
เพื่อสุขว่า ไม่ต้องอะชารู้สึกว่าก็ธรรมชาติของคน
อะไรถ้าเป็นนางเอกอ่ะสมมติว่าเรารับบท
ทางเอกแล้วทำไมอะคะชารู้สึกว่านางเอกก็ก็ ก็เลอะเทอะได้ก็ไม่จำเป็นต้องอาจอาจจะอยู่คุมในตัว character ถ้า character เป็นคุณหนูอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เข้าใจได้ว่าต้องกินแบบเรียบร้อยแต่คงไม่ใช่แบบอ้าวน่าองศานี้อะไรเงี้ยคงไม่ขนาดนั้นนะคะสุดท้ายทุกคนต้องมีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัว ไม่เคยรู้สึกแตกต่างเลยค่ะรู้สึกว่าโชคดีมากกว่ามันคงไม่มีเด็กเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะที่จะได้มีโอกาสทำงานตั้งแต่เด็กอะค่ะเราก็มองว่าเราได้รับอะไรได้เยอะกว่าเขาเราได้รับประสบการณ์ฉันได้เรียนรู้ความคิดคนเยอะมากเห็นโลกที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะฉันก็เลยไม่คิดว่ามันเป็นจุดด้อยที่ว่าเราไม่เหมือนเขาฉันทำอะไรหลายๆอย่างได้เหมือนเขาเหมือนกันค่ะฉันจะไปเที่ยวไปเล่นก็ได้แต่ฉันมีหน้าที่มีรับผิดชอบที่ต้องทำแล้วไอ้เรื่องรับผิดชอบที่ทำมันไม่ใช่เรื่องที่บังคับใจอะค่ะฉันตั้งใจที่จะทำด้วยตัวเองแล้วแล้วฉันก็ไม่เห็นผลเสียเลยว่าถ้าสมมติ ถ้าสมมติฉันเล่นละครหรือว่ามีงานการต้องทำแล้วแบบเลิกเรียนแล้วต้องไปอย่างนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ามีผลเสียอะไรหนึ่งฉันหารายได้ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำสองเรียนรู้คนอีกสามได้ทำงานใหม่ๆสี่ได้เห็นหนหนทางของตัวเองในอนาคตอะค่ะพอเรามีโอกาสได้มาทำงานที่มันใหญ่กว่าเพื่อนๆเขาฉันรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดี สิ่งที่วัยรุ่นทำกัน กินชานมไข่มุกเป็นสิ่งที่วัยรุ่นทำกันไหมคะ <laughs> ชีวิตวัยรุ่นชาก็มีค่ะชามีไปเดินสยามชาเดินอะไรเงี้ยแต่ชาน่าจะเป็นคนเลือกเองที่ไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนั้นเท่าไหร่อะค่ะชาพร้อมที่จะไปแล้วอะไม่ได้พร้อมที่จะมาหยุดกับชีวิตวัยรุ่นแล้วชาก็ enjoy กับมันอยู่แล้วค่ะแบบมีเพื่อนเรียนมปลายเรียนมต้นอย่างเงี้ยเรา happy อยู่แล้วอย่างเงี้ยชาพอดีและกับคำว่าวัยรุ่นไม่ได้จำเป็นจะต้อง วัยรุ่นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทั้งโลกอะค่ะ ความคิดฉันนะคะถ้ามีเงินก็ควรจะใช้เพราะว่าตายไปเราก็เอาไปไม่ได้ถูกไหมคะแต่ชาว่าไม่ได้ใช้แบบใช้มันทุกอย่างใช้ให้มันหมดแล้วเดี๋ยวหาใหม่ใช้ให้มันหมดแล้วหาใหม่เงี้ยชาจะตั้งงบค่ะสมมติทำงานมาได้พันหนึ่งเงี้ยชาจะตั้งว่าห้าสิบบาทในเสื้อผ้าอีกห้าสิบบาทในรองเท้าเงินเหลือที่เหลือก็เก็บเผื่อไปเรียนตรงเรียนต่ออะไรเงี้ยในอนาคตในยามจำเป็นนะคะ มันเหนื่อยอะค่ะเวลาหาเงินนะคะแบบกว่าจะได้มามันยากมากเลยแบบดงพญาเย็นอย่างเงี้ยชาชาตกน้ำชาลุยไฟอย่างเงี้ยบางครั้งชาก็มานั่งคิดว่าเพื่อนจะทำอะไรกันอยู่อะแบบ เขาเรียนหนังสือกันอยู่ตอนนี้แต่ชามานั่งว่ายน้ำอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ย <laughs> ก็แม่เขาก็จะตั้งงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาไม่ค่อยใช้เงินกับอย่างอื่นอยู่แล้วค่ะส่วนมากชาอยู่กับเขาตลอดเวลาค่ะคุณแม่ค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนดูแลจัดการตรงนี้ให้เราบอกอยากได้โอเคเฉลยดูนะอันนี้ได้นะแต่มันเท่านี้นะเท่านี้นะเท่านี้นะหนูจะเหลือเท่านี้จะเอาไหมเหมือนเขาจะยื่นข้อเสนอมาให้เราเขาไม่ได้บังคับว่าแบบไม่ได้มันแพงอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาให้โอกาสเราที่จะบริหารเองแต่มันก็จะอยู่ในการควบคุมของเขาเพราะว่าชาก็แค่สิบหกเองอะค่ะถ้าจะถือเงินเองมันก็ยากอยู่เหมือนกันก็จะมีเขาคอยปัดทุกอย่างให้คงที่ จริงๆชาไม่ได้คาดหวังว่าในอนาคตจะต้องเป็นอะไรจะต้องเป็นนางเอกหรือว่าจะต้องเป็นตัวละครตัวไหนชาแค่หวังว่าในอนาคตตัวเองยังพร้อมที่จะพัฒนาชา happy ที่จะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอุตสาหกรรมการบันเทิงมั้งคะชา happy ในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นแบบนักแสดงนักร้องชาก็คิดว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยังพร้อมที่จะรับบทใหม่ได้อีกเรื่อยๆและในด้านอื่นๆก็พร้อมเหมือนกันค่ะ จริงๆเกินเกินคาดนะคะเพราะฉันไม่คิดว่าจะมีคนจำได้ขนาดนั้นนะคะหนูก็รู้สึกว่าบางคนอาจจะตกใจที่ว่าแบบเฮ้ยชาเลตโตขนาดนี้เลยเหรอส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่ะก็ชาดีใจที่เขาจำเราได้ตั้งแต่เด็กได้เห็นทุกคอมเมนต์ทุกการตอบรับเรตติ้งสูงๆก็ดีใจและรู้สึกหายเหนื่อยและรู้สึกพร้อมที่จะทำงานต่อไปให้เขาได้รับชมอะค่ะ วันบันเทิงTALK